ดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน
สวัสดีปะลูก
สบายดีไปลือเนาะ
<laughs> เลอะแหละดึงขึ้นในส่งนั่นเลย
ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นน้ำ
ตอนยามเศร้าๆไม่ซื้อหน้าซื้อตา
เอาหมกเบน
ได้กินหน่อยเดียว เต็มอันเนี้ยพอน้ำเก่าดิมันบริบกจะคือ
โอ้ย ตีนคอยเหยียบน้ำ
อย่ามาอย่ามาอย่าเหยียบนะ
บัวเอาเจ๊
ยับลง
อย่าลงมา
ขอยัดส่งเปียก
โอ้ยมันก็เปียก
เมื่อก็อาบน้ำ
โอ้ยแค่นั้นขอให้เธอสุกหนึ่งก่อนสักก่อน
มือก็เปียกคือเก่า
น้ำมันเลิก
ไว้ไว้ไว้อยู่
เลิกกันแล้ว ได้สิได้อยู่น้องตัวนี้บอกได้สินี่เลย น้องก็คอยบอกนั่นอาย
ลงมาพี่
น้ำมันก็มี
ลงมาเอาเลย
คอยยังไม่ส่งใส่
โอ้ย
ไอ้ว่าอยาวแอะ ห้ำมึงก็เปียกอยู่ดีแหละ
โอ้ย อร่อยเหลือเกินเนาะ
เดี๋ยวมา
ที่อยากเปียกเปียกก็ไม่อาบเลย
น้ำมันหลายบัดนี้บ่
น้องนี่ เปียกเป็นเห่าอยู่เนาะ
เอาไปเหรออยากเข้าเจ
เปียกแล้ว เขาได้เขาได้บ้าน เปียกแล้ว
มาเนี่ยมันบอกกัน มันคือบ้าวดวอดเทพี่น้องเอ๋ย บ้าวดวอด มาลุ้นมาชมน้ำกันแต่เฮาว่ามันเบาแห้งอีหลี
บ่มีบ่เฮ้ย
บ่อยากคือเนาะหมด
มันไม่คือเลย
เบาวดวอดอยู่
แต่เห่านี่คือ
แต่กบในห้องสนั่นอยู่พี่น้อง แต่ว่า
ขอนี่ว่า อันเนี้ย ผู้
กบ
เอาอยู่กบน่ะ มาละมาละ
ตัวนั้นยังอ่าน
ชนะกบ
ทางถามนะ
เห็นบ่กบ กูคิดถามเปียกเปียกเปียกขึ้น เอาอยู่กบ
เอา
หมานี่นี้พี่น้อง
สอน
สอนเอาหัวกบ
มาพี่มาพี่
ได้โตกบ ยังกัด ยังบ่ทันว่าได้ดอกยังจับบ่ได้
ใจมาสู้มึงดู โอ้ตัวใหญ่จริง เอาเอ้ยเอ้ยสู้สู้สู้กูสิเก็บเจ้าให้
คือว่า
<laughs> เจ้าคือมายืดจะชุดแขนแท้
ไปเอาเนี่ยมาใส่แต่หมีพอคือพอกันป๊าด
พูนน่ะ
หัวกบ
ใช้ทุกอย่างมา
หัวกบเฮ้ย
บ่แม่นเฮา บ่แม่นเฮาขี้คันคาก
หัวกบแท้ๆบ่
ตัวนี้นะหัวกบ บ่แม่นหัวกบ
หัวยัง
หัวเคตปาด เอาอยู่เดี๋ยวนี้
เอา
มันก็เอานี้มาใช้แต่หมี
อันนี้มาใส่แต่แม่หมด
อ้าวอยู่บ่ลูกเข็ดเข็ดตะปานนี่กะ
โอ้ยโตมันยังกิน อ่ะเก็บมา พร้อมมันไก่พี่น้องก็ใส่ถุงยาง
โอ้ยบ่ทำแน่นั่น
ลายดีพี่น้องฮวกลูกออส มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อยู่แรกก่อนสอนนี่นะ
จอนเดียวแล้วพอกินที่มอสโอ้ย หมอคุยนี่ก็ได้
โดนใช่ไหม
มาตรงด่านอกจอด่าในจอโลด
ไม่ได้ยังไป ใส่ที่หลัง
ไหนจังเลือกเอาให้ฮุบโลฮุบโล
ไม่ได้จังเลยเอา มันจะกี่ท่านกินพี่น้องเลย
มาเลือกกันเลยตัวประทันกินเนี่ยเนาะ
ไป ตรงไว้ มา
ตาย จุจุ หลอมกลางเลยเฮ้ย
กลางเลย
งานนี้สั่งเหลือเกิน เออช่วยเหยียบหิน
ดู
เจดำกำลังขี่ลงมาสอนพี่น้อง คักแล้วคักแล้วมดทองอ่างมาแล้วมด
อ้าวมาสอนแท่นคอยนี่ เออ ทำไมมันเย็นแบบนี้
ทำไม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 
อย่าเข้าใกล้กันหลายโอ้ย
อย่าไปทางพุ่น
ทำไมมันถึงเย็นแบบนี้ทำไม
ทำไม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 
โก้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 
นี่ไปที่โคกไปหายังทางน่ะโอ้ ตั้งบริจาคนี่เลย
ทำไมมันคือมีกระป๋อง
ไปผูกมันไว้เฮียมันนี่
ทำไมทำไม
บ่
ทำไมมันเย็นแบบนี้
มันสิใจขาดแล้วนะ แม่แม่เนี่ย
ทำไมมันลงแบบว้ายปวดแห้ง
เพราะว่าต้องลงไปสอนอยู่ภายลุมพ่อ
เอ้าคือมาลิ
บ่สอนบทเรียนนี่ก็พอ
ห้องก็บ่บังเอิญ
ลกลงลกลง
ยามมามันไว้ๆนี่ตี
พายลูกมันพันใหญ่ดอกอันนี้มันน้ำค่ะ
สอน3 บาทก็พอ
พายตัวนี้มันน้ำค่ะนี่
มายก
ล่าง
รุ่นเถอะก่อนกบมีไหม กบ
กบอีกนะ
บ่รุ่นซื่อๆบ่มี
โอ้กบกบเหงาเลย
ยกสูงๆเลย อย่าเพิ่งเกิด
เปิดแล้ว
ก่อน
เออกระปูกระลาย
เก็บพลังเก็บกระปูนะ
เก็บไป
หาว่าสิไปดองไปแดงกันอยู่
โอ้โห
โอ้มันตายมันตายไป
มีแต่ขี้หินบัด
อ้าว หมดแล้วหรือ
เธอเดียวเกี้ย พี่น้องเอ๋ยเอามาใส่
ตัวอย่างใส่มด
ทำกับพ่อแกล้งเหรอนะ
มึงลงกับอาภามึงได้ป่ะนี่
เอออ้ายลงมือกัน
เก็บมานี่ก็ต่อ ไปหมดเลยนะมัน เอาไปขอใช้มันกินจีไปเก็บมา
จะจางหวาน
มันจะบ่มี
มีแต่ตัวใหญ่เนาะเลือกเอา
เดี๋ยวเอาบ่ เดี๋ยวเอาหมด
เอา
เก็บเล็กผสมน้อย
อีหยังอันเนี้ยจิน
จึงสิได้ก่อนค่ำจาก
บ่
รอบแรก
เมื่อคืนบ้านนะมันเลาะ
รอบแรกแล้วเด้เก็บบ่หมด
มันเลาะเทออกบ่
เก็บเอามา
มาเก็บเอาแม่
โอ้ยใจสิขาดเลย ต้องหาแม่ใจสิขาดแล้ว
ปล่อยด้วย
ช่วยเติบเลยไปสิปล่อยยังเชื่อเมื่อกินไปสิปล่อยโอ้ย
นี่น่ะพักที่กินนี่
เก็บมาเนี่ย
นี่
เอาไปกินกันยังบ่เนี่ยแกงเห็ดปวกบ่
หาไปใส่แกงหัว
โอ้ยเมื่อ
เมื่อนั้นสิไปหาอันนั้นให้
หายัง
หาไปใส่กัน
เอองานเงินโป่งเลยน้องฝาก
ป่าพี่น้องเอ้ย เอาก็สิได้เมื่อแหละ มันบ่ได้เนาะ
ได้เวลาพอดีได้มก
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ
หนึ่งพี่น้อง
ประมาณมกเนาะ
มาแล้วบ่ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแก้มือใหม่มือนี้ได้มกหน่อยหนึ่งมันมีน้องเดียว กับกบตัวหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอกันคลิปหน้าสบายดี ไปหมดเมื่อ
บอกโคบอกโค
มาล้าง ไม่ที่ตาย
ล่างแยงล่างแยง
จังหวะนี้นะครับเปียกไปแล้วหนึ่งของก่อน ก่อนแยก
กินนะ อยู่ในการซิดนะครับใครจะซิดดีกว่ากัน
เดี๋ยวเอ๊
อยู่ในการซิดนะครับ ต้องการย้อนหลังเอาไหม เปียก นั่นป้าแล้วเขาไปกินผิดกู
เอาเสร็จตัน
เนี่ยเดี๋ยวนี้
บ่สิไปเบิ่งดอกคูณนำ
โอ้ นี่พอไปเบิ่งป้าแล้วไปเก็บยัง
โอ้ยขับไปผู้ดีเจอ
เก็บยังเขาบอกแล้วเหรอ คือเอากกหัก บ่มีหกกบ
โอ้ เจดำเพิ่นไปเอาเอียงเก็บเห็ดปวกบ่ ก็ใส่ต้มไก่บ่คือใส่ตัน
เอาอยู่ครบแล้ว
เอา
เอา <laughs> เบิกเจดำก่อน
บ่ได้ยินบ่เสียงลูกห้องอยู่พุ่น อีแม่ อีแม่
คือบอกเอาผ้ามาพันแล้วโลด
มันโป่งพันลาย
เนี่ยนี่คืออันขึ้นมาเวลานี่
โอ้ยน้ำก็ใส่ก็พุ่งไว้เนาะ
ก็เอาหลักมาเก็บให้ปวกชุดดอกพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
หนักหลังเอาผ้ามาฉีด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 เอา
อีกนะมันโป่งพันลาย
นี่ทางเทิงนะ
โอ้เสียงนางฮะ